เดี๋ยวมาเทียบให้ดู <laughs> ใหญ่โคตรใหญ่ ผมไม่เคยเห็นหน่วยใหญ่เท่านี้มาก่อนครับ จะเกือบจะครึ่งหน้าผมครับผม
อ่ะ
อาโช
อืม
<laughs> เต็มเกือบเต็มหน้าลูกเลย
เฮีย
เออ
อืม
อ่า เดี๋ยวผมจะพาไปดูเกษตรหลังบ้านผมครับผม
ไก่
มันกำลังออกดอกออกผลนะครับผม
แม่จ๋า
<laughs> อ่า เดี๋ยว อัพโหลดอัพโหลด อัพโหลดให้ดูนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูผักสวนครัวของผมนะครับ ที่กำลังเป็น อ่า นี่ครับ
แม่จ๋า
พันธุ์ใหญ่ครับ ไม่มาดู
ลูกก็ต้อง
เดี๋ยวผมจะให้ดูครับ พันธุ์ใหญ่ ใหญ่แค่ไหน นี่ครับผม ผมไม่เคยเห็นหน่วยใหญ่เท่านี้มาก่อนครับ จะเกือบจะครึ่งหน้าผมครับผม อ่า จะเท่า ใหญ่มากครับผม เดี๋ยวผมจะเทียบ ความใหญ่ของมันกับ อ่า มือของลูกผมให้ดูนะครับ ว่ามันใหญ่ขนาดไหน อันไหน
ฮะ
เอามือมาเลย นี่ครับ พันอะไรไม่รู้ครับ ใหญ่ไหมครับ เดี๋ยวมาเทียบให้ดู <laughs> ใหญ่โคตรใหญ่ ใหญ่มากครับ
แม่จ๋า
นะ ใหญ่จริงๆอ่ะ
ลูกไก่
เนี่ย
แล้วลูกไก่
ลูกเดียวครับ ลูกเดียวใหญ่มาก อ่ะโชว์เร็ว
อ่ะ
อ่ะโชว์
อืม
<laughs> เต็มเกือบเต็มหน้าลูกเลย
เฮีย
เออ
อืม
อ่า อ่า นอกจาก อ่า มะเขือพันธุ์ใหญ่แล้วก็ นอกจากมะเขือพันธุ์ใหญ่แล้วก็นี่ครับผม
นี่ทำไมอ่ะ
เก็บ อ่ามะยอยเขาเรียกบ้านผม เรียกมะยอยเหลี่ยม
จ๋า
เหลี่ยม
แม่
หรือมะยอยเหลี่ยม
จ๋า
อ่ามะบวบมะยอยนะครับผม
แม่
ซอยไปเยอะแล้วครับผม
ไก่ ไก่
นี่ครับผม
ไก่
แนวกินแนวยาครับผม
ไก่ เจ้าป่า
ที่ปลูกไว้ของหลังบ้านครับ
ก็ที่เอา
อ่า โชว์นิดหน่อย
จุดเลย
เออ นู
อ่า
เดี๋ยวผมจะพาไปดูเกษตรหลังบ้านผมครับผม
ลูกไก่
มันกำลังออกดอกออกผลนะครับผม
แม่จ๋า
เดี๋ยวพามาดูครับมะพันธุ์มะเขือใหญ่หลังบ้านครับผม อ่า ที่ให้ดูเมื่อกี้นี้ก็ เป็นพันธุ์มะเขือใหญ่หลังบ้านครับ อ่า กำลังออกดอกออกผลนะครับ เก็บมาเป็นเซิร์ฟเซิร์ฟให้ดูครับผมกับนี่ครับ เห็นต้นมะเขือ ลำไรลำไรไหมครับผม อ่า เก็บมาเป็นออเดิร์ฟครับผม มานึ่งกับแจ่วน้ำพริกปลาทูอะไรนะครับผม อ่า ออกดอกแล้วครับ นี่ครับออกดอกแล้ว กำลังจะเป็นลูกแล้วครับผมใกล้จะได้เก็บแล้วครับเอ้ยท่านผู้ชม ใกล้แล้วครับผมอ่า เยอะครับปลูกไว้เยอะครับนู่นไปถึงนู่นเลยแล้วก็ อะไร เขาเรียกฟักทองก็มีเอ่อถั่วฝักยาวก็มี โอ้โหแล้วก็ เดี๋ยวพามาดูครับ อุ้ย <laughs> กล้องขออภัยครับกล้องสั่นหน่อย นี่ครับ ท่านผู้ชม เก็บไปแล้วครับตอนเช้าอันนี้เป็นใหม่ครับผม เริ่มดกเริ่มออกดอกออกผลเยอะแล้วครับผม ที่ผมทำไว้ อ่า จะได้กินง่ายๆนี่ครับผม
เออ
อืม
นี้
ครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็เป็นคลิป
อ๊อบ อ๊อบ
สั้นๆครับผมเนาะซึ่งอัปโหลดมาให้ดูอ่าผลผลิตที่ผม ปลูกทำสวนผักไว้หลังบ้านเอาไว้ปลูกเอาไว้กินแล้วก็เอาไว้ขายครับผม
ได้ใช่ไหมอ่ะ อ๊อบ อ๊อบ
อ่าแล้ว
รู้สึกได้ไหม
อ่าก็เลยเห็นท่านผู้ชมคอมเมนต์แล้วก็ ติดตามมาครับผมก็เลย
ว้าว
ทำถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆให้ดูนะครับผมว่าไปถึงไหนแล้วครับผมในสวนหลังบ้านของผมครับก็ เก็บมาให้ดูครับแค่ลูกเดียวครับผมเนาะกำลังออกดอกออกผล ลูกเดียวนะลูกใหญ่เท่านี้ครับผม
นี่จ้า นี่
ได้พิสูจน์ให้ดูครับผมว่า
เอาลูกนี้ จ้า
มันอุดมสมบูรณ์ขนาดไหนในช่วงหน้าฝนนะครับผม
จ้า กิวสิอะไร
เอาละครับผมผมก็
จ้า
ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผม
จ้า จ้า
อ่าตอนนี้ก็เริ่มเย็นๆแล้วครับผมเนาะ
จ้า
อ่าถ้ามี
จ้า
ความคืบหน้าของผักสวนครัวที่ผมปลูกไว้หลังบ้าน
จ้า จ้า
ผมก็จะอัปโหลดมาให้ท่านได้ดูกันนะครับผมว่า
กิวสิอะไร จ้า
อ่าที่ผมปลูกไว้นั้น
กิวสิอะไรครับ
อ่ามันออกดอกออกผลเยอะไหมอ่าได้เก็บขายหรือเปล่า
จ้า จ้า จ้า
ส่วนวันนี้ผมก็
จ้า
ขอตัวลาไปก่อนครับผม